อ่าเดี๋ยวผมจะ ถอดคอแล้วจะเอากระดาษทรายดิมคอนะครับ ตอนนี้ touching คือกีตาร์กีตาร์พวกนี้ครับ ถ้าเราไปเจอถ้าเราไปเจอ ยี่ห้อนี้เลยแล้วเราซื้อเลยเนี่ย บอกได้เลยครับไม่มีทางเสียงดีแบบนี้ เพราะเป็นกีตาร์ที่ไม่แพง เขาจะไม่ค่อย fret คอหรืออะไรทุกอย่างมันจะไม่สมบูรณ์แล้วครับ แต่พอดีตัวเนี้ย ผมดูแล้วเออไม้ลายข้างหลัง grain สวยนะครับ คอ น้ำหนักไม้หนักมันเอามาทำได้ก็เลยมาทำครับ แล้วก็เสียงดีเกินคาดนะครับ เสียงดีเกินราคานะครับ แต่ถ้าไม่ทำเลยเนี่ยมันไม่ได้เรื่องหรอกครับ กีตาร์มันจะมีผิดพลาดเยอะเพราะมันไม่ใช่กีตาร์ราคาแพงถูกไหมครับ การเข้าคอการอะไรมันก็จะไม่ perfect เนี่ยอย่างตัวเนี้ย saddle ลงสุดแล้วนะครับอ่าตรงนี้ ผมจะไม่เอาคอตรง fret เล่นง่ายงั้นผมจะเอาเสียงดีนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดคอแล้วก็จะเอากระดาษทราย รองใต้คอสักสองแผ่นนะครับกำลังเตรียมการ คือทำอะไรแล้วแบบทำง่ายๆ แล้วขายเอาแต่เงินทำไม่เป็นครับ รอถ้ารอผมได้ อยากให้บอกอย่าบอกให้รอครับ ผมอยากบอกให้รอ เพราะว่า คุณจะคุ้ม จ่ายเงินไปเท่านี้แต่ได้ของไป และการดูแลแบบนี้มันคุ้มกว่าเงินที่เราเสียไปนะครับ เดี๋ยวผมถอดคอแป๊บหนึ่งครับ ต้องทำให้ดี ครับผมยืนยันการอัดคลิปอีกครั้งนะครับ เก้า กันยายนหกเจ็ดครับ เวลาเดิมครับ ต่อเนื่องเลย ถอดคอแล้วนะครับ เพื่อจะเอากระดาษทรายแล้วก็กระดาษรองคอนะครับ ให้มันสูงขึ้นมานะครับ body เป็นไม้แท้เห็นไหมครับ อย่างนี้เห็นชัดเลย ครับ body เป็นไม้แท้ยอดเยี่ยมเลยครับ ถ้าเป็นไม้อัดก็จะเป็นชั้นๆเรียงเป็นชั้นๆให้เราเห็นนะครับ ครับยืนยันการอัดคลิปอีกครั้ง เก้า กันยาหกเจ็ด นะครับ ต่อเนื่องเลย ถอด pickguard ให้ดูครับ body ด้านในก็เจาะดีนะ เจาะเป็น hum sing hum ด้วย ไม่ได้เจาะเป็นสระน้ำใหญ่ๆนะครับ มันจะเสียมวลไม้ไปเยอะนะ ไม้แท้นะครับอ่ามันไม่ได้ไม่ได้เป็นชั้นๆนะครับนะ ไม้แท้ทีนี้ไม่ต้องไปถามว่าไม้ alder ไม้อะไรไม่ต้องไปสนใจมากนะครับ ลืมลืมไปบ้างแล้วชีวิตจะมีความสุขนะ เพราะว่า ฟังที่เสียงนะครับ ต่อให้เป็นไม้ที่ดีมาก สวยมากไม้ลายนู้นลายนี้ไม้แพงมาก แต่ถ้าเสียงออกมาไม่ดีก็แค่นั้นนะครับ จบ เล่นกีตาร์มันก็ต้องเล่นที่เสียงด้วยนะครับนะเจาะเรียบร้อยสวยงามนะครับ ชุดปิกอัพนี่ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีแบบแยกขาย body คออะไรก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีคนซื้อทั้งตัวก็แยกขายได้ครับ แยกขายจะได้แพงกว่าขายทั้งตัวอีก นะครับ ปิกอัพเสียงดีนะครับ อย่าไปแคร์มากว่าต้องเป็น Alnico หรือเป็นเซรามิกนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าเซรามิกนะฮะ มีแท่งแม่เหล็กอยู่ เสียงดีครับอย่างที่เรา setup ปิกอัพมันคือแค่ไมค์อะ ไมค์รับสัญญาณจากตัวกีตาร์ผ่านออกไปสู่ amp ถ้าเราปรับ amp ดีดีดดี setup กีตาร์ดี ทุกอย่างมันก็ออกมาดีครับ ครับผมสวัสดีครับ ผมจะใช้กระดาษทรายรองตรงคอตรงนี้แค่ เท่าที่เห็นนี้นะครับ ถ้าท่านได้ไปก็เอากระดาษทรายวางไว้เหมือนเดิมอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาคอใส่ลงไป เท่านั้นเองครับผม สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันที่ เก้า กันยายน หกเจ็ด นะครับ ตอนนี้เวลาสองทุ่ม จะครึ่งแล้วนะครับ ผมเพิ่งกลับมาจากวัดนะครับ แล้วก็มาทำต่อให้ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ต่อให้กีตาร์จริงๆแล้ว ถึงขายไปในราคา สองพัน กว่าบาทเนี่ย เสียงที่ได้ตอนนี้กับที่มันมีบัสบ้างอะไรบ้างเกินคุ้มแล้วครับ แต่ผมก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งขัดเสร็จให้นะครับ ช่อง ที่สองสายหกตรงนี้ นี่ทำให้ครับทำให้ด้วยใจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหยุดพักก่อนเพราะมันปวดหลังนะครับ แล้วพรุ่งนี้ผมจะมีสอนกีตาร์ทั้งวันด้วย พรุ่งนี้ผมจะมีสอนกีตาร์ตั้งแต่เช้าถึงบ่ายนะครับ มีแค่สองคนแหละครับ ไม่ได้มีนักเรียนเยอะหรอก อาจจะ ลงขายแล้วทำคลิปล่าช้าไปหน่อยแต่ขอให้ทราบนะครับว่าผมทำให้ด้วยใจจริงๆนะครับ นะครับ ผมก็จะ เพราะไม่อยากเอาสายขึ้นถ้าเป็นถ้าเป็นผมเล่นเองเนี่ย ผมจะเอาสายขึ้นเลยนะครับ สายขึ้นที่มันสูงก็จะหาย แต่ว่าเดี๋ยวกลัวที่คนซื้อไปเดี๋ยวจะเล่นลำบากนะครับ คนไทยส่วนใหญ่ชอบเล่นสายเตี้ยๆนะ สูงมากเล่นไม่ได้ นะครับเดี๋ยวผมพยายามนะครับนี่ก็นั่งทำเนี่ย มันไม่ได้กำไรอะไรนะครับ เวลาขายที่ผมทำเนี่ย มันทำแบบ เอาด้วยใจนะครับ จริงๆแยกขายยังง่ายๆเลยนะครับ เนี่ย แยกคอแยก body แยกปิกอัพยังได้เลย ยังได้เลย สองพันห้าร้อย เลย แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ ถ้า buzz นิดหน่อยแล้วก็สายไม่สูงมากผมก็จะเอา ถือว่าพอได้ไม่อยากปรับหนีนะครับ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่เสียงป่อง เสียงดี นะ ครับ สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปก็ยังเป็นวันที่ เก้า กันยายน หกเจ็ด เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ สามทุ่ม สี่สิบ แล้วนะครับ ผมยังคงนั่งทำงานอยู่นะครับ นั่งดูแลอย่างดีแล้วก็ ปรับแต่งก็ทำสายหนึ่งขาดไปแล้วนะครับ อันนี้ก็สายที่เพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนะครับ ผมจะเหลือปลายสายไว้นะครับ เผื่อเวลาถอดคอจะได้ ร้อยสายกลับเข้าไปได้ง่ายนะครับ สายหนึ่งขาดไปแล้ว ผมก็ เสีย สายหนึ่งเพิ่มอีกเส้นนึงครับ เป็นสายของ Gibson ด้วยนะครับ ก็เบอร์เบอร์เก้า setup เป็นเบอร์เก้านะครับ setup เป็นเบอร์ศูนย์เก้าก็เดี๋ยวเปลี่ยนสายแล้วก็นั่งทำต่อนะครับ อ่านี่ครับ โอเค ทำดูแลด้วยใจครับ คือสิ่งเหล่านี้มัน มันแกล้งทำไม่ได้อะมันต้องทำจากใจจริงๆนะครับ อดใจรอหน่อยนะครับนะจะทำให้ดีที่สุดครับทำให้มันเกินราคาให้ได้ครับ จริงๆแค่ขายไปตามนี้ก็เกินคุ้มแล้วครับเสียงมันตอนนี้ แต่ผมอยากดูแลให้มันดีที่สุด นะครับ SETUP ผมผมไม่ใช่ SETUP เพื่อหนีปัญหา เพื่อเล่นง่ายหรือเพื่ออะไรก็ตาม ของผมทำหลายอย่างครับต้องจุดนั้นต้องเสียงดีต้องป่องต้องนวล ใส่เสียงแตกแล้วสายหนึ่งสายสองต้องไม่บี้ แล้วพอมันเจอปัญหา buzz หรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่ผมจะแก้ปัญหา ด้วยวิธีอื่นที่ไม่ใช่การ SETUP แบบหนีปัญหานะครับ ต้องคงเสียงที่ดีไว้สายอาจจะไม่โค้งเล่นง่ายอาจจะมีกระโดกกระเดกบ้างแต่ถ้าผมเล่นได้ผมเชื่อว่าคุณก็เล่นได้ครับ ดูแลด้วยใจครับ ครับตอนนี้ระยะที่เสียงมันดีหมดแล้วนะครับ ที่สายสูงหน่อยนะครับ แต่ผมเล่นได้นะครับสายแบบนี้ก็เล่นเร็วๆได้ด้วยนะครับ เสียงป่องแล้วเปิดมากนะครับแต่เดี๋ยวจะพยายามเอาลง เอาสายลงโดยที่เสียเสียงไปน้อยที่สุดนะครับ ถ้าเป็น touching ตรงนี้นะครับตอนนี้เสียงแบบโอ้โหเสียงดีมากมือมาครับ เหนียวแล้วก็หวานได้ด้วย ผมไม่มีมือเล่นนะเพราะว่าผมใช้ จับมือถือนะครับ ครับผมไม่มีมือดีดนะเพราะว่ามือจับมือถือไว้นะครับนี่ครับตรงนี้ดีมากแต่เดี๋ยวผมทำต่อให้นะครับดูแลด้วยใจเลยครับเนี่ย ครับเดี๋ยวพยายามเอาลงให้แล้วก็คือเอาลงมันมันไม่ได้ยากอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันเสียเสียงนี้ไปมันก็ไม่มันก็ไม่ไม่ work อ่ะ สายเตี้ยติด fret touching เล่นง่ายแต่เสียงเสียงมันไม่ใช่มันก็ไม่โอเคนะครับ โอเคครับ ครับสวัสดีอีกครั้งครับ ยืนยันการอัดคลิปยังเป็นวันที่เก้า กันยาหกเจ็ดเหมือนเดิมผมจำไม่ได้ว่าคลิปก่อนหน้านี้ผมพูดว่าเก้าสิงหาหรือเปล่าถ้าถ้าพูดผิดขออภัยนะครับเป็นเก้ากันยานะยังเบอร์กับเดือนเก่าอยู่นะครับ เอาละครับ setup สุดท้ายที่ผมทำได้แล้วตั้ง intonation ให้แล้วนะครับ ก็ทำไว้ให้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับสบายๆสายไม่สูงมากแล้วนะครับเป็นสายปกติที่คนเล่นเล่นได้สบายนะครับอันนี้ fret ล่างๆเลยนะ กดลงไปก็ติดแล้วครับแต่ก็ไม่เตี้ยจนติด fret นะ ถ้าใครชอบเล่นเตี้ยจนติด fret ก็ ถ้าเอาตัวเนี้ยก็ต้องหัดเล่นกับ touching นี้ครับเสียงสมดุลเดี๋ยวผมเล่นให้ฟังนะ จะให้ดูตอนนี้ก่อนว่าสาย touching ตอนนี้ มันสูงแค่นี้ นะครับกะไม่ถูกนะว่ากี่มิลนะครับลองดูนะครับแต่เล่นไม่ยากหรอกผมเล่นได้คุณต้องเล่นได้ นะครับด้านบนก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ทีนี้จะทำให้ดูว่า ตั้งใจทำเลยนะ ตอนนี้เวลา สี่ทุ่มสามเท่าไหร่แล้วเนี่ยสี่ทุ่มสามสิบห้าแล้วเกือบจะอีกไม่นานก็จะห้าทุ่มแล้วทำมาหลายชั่วโมงแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวผมจะตั้ง intonation ให้ดูนะครับ ว่ากีตาร์ตัวนี้มันสามารถตั้ง intonation ได้แล้วเรียบร้อย แล้วเสียงมันดีมาก แต่เดี๋ยวคลิปเสียงจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ นี่ครับ เสียงป่องใหญ่มาก ทนเล่นสายสูงขึ้นมาบ้างนิดนึงนะครับแล้วสายไม่ได้แข็ง ผมตั้งให้ไม่ได้แข็งนะครับ ทุกอย่างบนตัวน็อตที่มันสูงไม่เท่ากันเนี่ย เกิดจากการตั้งโดยตั้งใจหมดนะครับ มีผลกับเสียงหมดนะครับ น็อตยืดหย่องเนี่ย ด้านหลังสปริงทุกอย่างคอมีผลหมดนะครับ เอาล่ะทีนี้ผมจะเอากีตาร์ไว้ตรงนี้นะ ให้เห็นว่าเป็นคลิปคลิปเดียวกันเลยนะครับ แล้วผมไม่เคยใช้แอมแพงๆพวกนี้เล่นเลยนะครับ ไม่เคยมาหลอกเสียงด้วยแอมพวกพวกนี้นะครับ ผมใช้เจ้าตัวนู้นครับ ใบเล็กนะครับ Micro Cube ต่อ นะครับ เสียงอาจจะยินอ่าเสียงอาจจะได้ยินเบาๆนะ เราจะเน้นแค่ intonation ก่อนนะครับ อาจจะให้ดูนะครับ ผมจะดีดสายหนึ่งสายเปล่านะ นะครับ ให้ดูนะครับ intonation ตั้งให้แล้วนะครับ อันนี้ผมจะกด harmonic ช่อง สิบสอง นะครับ สามารถตั้ง intonation ได้นะครับ กีตาร์ตัวนี้สมบูรณ์ไม่มีปัญหาอะไร ท่านแต่ท่านต้องไปตัดปรับแต่งละเอียดเอาเองนะครับ แต่ผมเช็คการใช้งานไปให้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เราตั้งสายเอ่อตั้งเสียงไปให้ด้วย setup เสียงเสียงป่องๆนี้ไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สายสองครับ โน้ต B เอากันเกินหน่อยช่างมันนะ อ่า ตั้งได้ครับยอดเยี่ยม intonation ก็ช่อง สิบสอง นะ บางตัวขัน saddle จนสุดแล้ว saddle จนสุดแล้วนะครับ ยังตั้ง intonation ไม่ได้เลย intonation ไม่ได้ การวางระยะหย่อง การวางระยะคอผิดผิดจากมาตรฐานก็ทำให้ตั้ง intonation ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ไม่เป็นนะสายสามนะ harmonic สิบสอง นะครับ ตรงครับ สายสี่นะ สายเปล่านะ มันอาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกช่องนะครับ กีตาร์เป็นแบบนี้ทุกตัวอยู่แล้วนะครับแต่เราจะเอาหลักๆแค่นี้พอสายเปล่าและก็ harmonic ช่อง สิบสอง ก็โอเคแล้วในระดับราคาขนาดนี้นะครับ สายสี่ตรงนะครับ สายสี่ เรียบร้อย สายห้านะครับ ได้อยู่อ่ะนิดเดียวช่างมัน สายหกนะครับ สังเกตมาเสียงกีตาร์ที่ผมทำไปมันจะนิ่งมาก เข็มที่ขึ้นมาเนี่ยมันนิ่งเลย แล้วแล้วคุณได้ยินเสียงจากแอมใช่ไหมครับ หนาใหญ่แล้วเหนียวฮะ นิ่งเลยเข็ม มันไม่มีแกว่งเลย ขาดนิดนึง โอเค คงได้ยินเบาๆนะ เพราะว่ามันอยู่ไกลแอมมาก แอมมันอยู่ตรงนู้นเลยนี่ intonation ตั้งได้หมดแล้ว เราให้ดูนะครับว่าระยะ saddle เนี่ยในคลิปต่อเนื่องเลย ไม่มีการมาตัดต่อ ผมยกทำยากมากเลยนะ เอาขาตั้งมาวาง เนี่ยครับ saddle ยังสามารถถอยได้อีกไกลเลยยังถอยเข้าถอยออกได้อีกนะครับเนี่ย เหลือเฟือบางตัวนะผมเคยเจอนะ ถอยจนสุดนี่แล้ว intonation ยังไม่ได้เลย นี่ครับ อ่า นี่ครับ ไม่ได้สูงมากเลยครับ เล่นได้แค่นี้ นะครับ เตี้ยเกินไปมันจะบัดมันจะแป๊กหมดนะครับ คุ้มเกินราคาแน่นอนครับ เดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงคร่าวๆกันนะครับ วันนี้เหนื่อยมาก คงจะ ไม่เล่นอะไรมากนะครับ คงจะเล่นให้ให้ฟังแค่ว่า เสียงมันไม่บอด แล้วก็ให้โทนเสียงเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตจะกลับหน้ากล้องมาฝั่งนี้นะครับ แต่ต่อเนื่องเลยนะครับ